แจงภาพที่ทำให้คนหลุดโฟกัส แมทธิว ดีนไม่รู้สัมพันธ์สงกรานต์เตชะณรงค์ มายด์ ณภสิทธิ์หลังมีภาพร่วมออกรอบตีกอล์ฟแจงภาพที่ทำให้คนหลุดโฟกัสอะไรอยู่ในกางเกง กลายเป็นที่จับตามองไม่น้อยสำหรับสงกรานต์เตชะณรงค์กับมายด์ ณภสิทธิ์หลังถูกโยงว่ากำลังซุ่มสานสัมพันธ์กันอยู่หรือเปล่าเพราะมีคนตาดีเห็นอยู่ด้วยกันอีกทั้งยังมีภาพไปออกรอบตีกอล์ฟด้วยกัน ล่าสุด 23 มิถุนายน 2566 แมทธิว ดีนที่มีภาพร่วมเฟรมไปออกรอบตีกอล์ฟด้วยกันก็ถูกถามถึงเรื่องนี้ด้วยโดยแมทธิวเผยว่าภาพที่เห็นเป็นภาพงานอีเวนท์ที่ไปร่วมกับดาราคนอื่นๆรวมถึงสงกรานต์และมายส่วนตัวรู้จักกับสงกรานต์อยู่แล้วเพราะได้เจอกันอยู่บ่อยๆส่วนมายไม่รู้จักกันมาก่อนเพิ่งเจอกันครั้งแรกก็ตอนที่ตีกอล์ฟด้วยกันสงกรานต์และมายก็ไม่ได้สอนหรือแนะนำอะไรกันเป็นพิเศษเพราะต่างคนต่างตั้งใจเล่นยืนยันไม่ทราบความสัมพันธ์ของทั้งคู่มาก่อน ส่วนที่หลายคนโฟกัสผิดจุดไปที่กางเกงของเจ้าตัวว่ามีอะไรอยู่ในกางเกงนั้นแมทธิวก็เผยว่ามีแซวกันเยอะมากมองขำๆไม่ได้รู้สึกอะไรถ้ามีคอมเมนต์ที่ไม่เหมาะสมส่วนตัวก็รับไม่ได้ต้องมีการพูดคุยกันแต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแซวรุนแรงแล้วเพราะตอนนี้ก็อายุเลข 4 แล้วเป็นคุณพ่อลูกสามรวมถึงมีค่ายมวยด้วย แมทธิวยังเผยถึงความหวานกับคุณภรรยาลีเดียสรันรัตน์ว่าเร็วๆนี้ในวันที่ 7 กรกฎาคม จะเป็นวันเกิดภรรยามีเล็งของขวัญไว้บ้างแล้วซึ่งการเลือกของขวัญให้ภรรยาเป็นเรื่องที่ยากแต่พอได้ยินมาว่ามีแบรนด์ในใจที่อยากได้ต้องรอลุ้นกันว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร